สวัสดีจ้าเฮาสิไปกินชาบูในมื้อนี้นะ เด้อ กำลังขับรถไป พลขับ เขาไปยังเกาะบัวขาว เออ
อ้ายบ่ได้อยู่บัวขาวเลยอะ
ฮะ ไปเบิ่งกันดิ เราสิไปกินทุเรียนพร้อมได อย่าเบียดเด็กน้อย ใจเย็นๆเด้อครับใจเย็นๆเด้อครับ ไปเจอกันชาบูเลยกันแล้วกันเนาะ บรรยากาศข้างทาง ถึงแล้วจุดหมายปลายทางเฮาอิหยังก็โลตัสบัวขาว
เออพอดีว่าเบิ่งกางเกงอยู่ว่า
ฮะ
เกงขายาว
ไผ
นี่มีกางเกงขาสั้นก็มีนี่
เอื้อหน่อยสิซื้ออยู่เว้าแล้วก็เบิ่ง
ทางไหน นี่บ่มนต์เขานี่บ่
บ่แม่นเฮ้ย
โอ้
มึงบ่เบิ่งบ่ลูกศรนั่น อ่ะเลี้ยวบัดนี้จอดไสก็จอดบัดนี้หาหม้องจอดหา พาเด็กน้อยมากินชาบูชาบู ระวังขูดโอ้ยใจเย็น กินน้ำมื้อนี้มาพี่
เอออยากกินอยู่
อยากกินค่อยมาว่ากันอันนี้น่ะ ไปจุดหมายปลายทางของเราก่อน นี่เดยากายเด้นี่น่ะ มาแม่ กี่คนถ้าคนของห้าอยู่บ่ห้าคนจ้ะ
ห้า
ขอบคุณค่ะตัวไหนก็ได้เหรอลูก
ค่ะ
นั่งข้างในไหม
เอานี่นะโอ้ยมันเย็นเลยเย็นเย็นเย็น
ป้าสนะ แน่
อันนี้เย็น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 
หนูนั่งข้างในกับป้าเลยลูกมานั่งเข้าไป
แม่นั่งกับไอ้เด็ก
เข้าได้ไหมลูก มีแค่นั้นแหละนั่งเข้าไปก็นั่งก่อนค่อยเข้า ถอดเลยลูกหน้ากากมันร้อนมันร้อน
ขออนุญาตสอบถามนะคะคุณลูกค้าเคยมาทานหรือยังคะ
ยังจ้าครั้งแรก
ยังค่ะ
ทางเราเป็นบุฟเฟ่ต์แบบรายท่านนะครับ
เลย หืม
หัวละ
หัวละ
เท่าไหร่
ท่านละราคาเริ่มต้นที่229ค่ะถ้า229คุณลูกค้าจะสามารถสั่งได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่รวมเครื่องดื่มค่ะแต่ถ้า 329คุณลูกค้าสามารถสั่งได้หมดรวมทั้งเครื่องดื่มด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค เอา329เลยไหม
เออ
329ก็สั่งทุกอย่างได้เลย
เอาได้ทุกอย่างอะไรเอาที่ได้สั่งทุกอย่าง
เอา 329เลยลูกสั่งทุกอย่างนะ
329 ห้าท่านนะคะ
จ้ะ กำหนดเวลาไหม
ไม่ค่ะไม่กำหนดเวลาค่ะ
โอเคจ้ะจ้ะ
อ๋อดีดีดี
แล้วเป็นน้ำซุปอะไรคะหนึ่งหม้อได้สองน้ำซุปนะคะมี original น้ำดำต้มยำหม่าล่าเกาหลีแล้วก็แจ่วฮ้อนค่ะ
เอา original หนึ่งกันแล้วกันแล้วก็อะไรอีกคะ
เจียวฮ้อน
เอาเจ้าห้อนหนึ่งบอกมีด้วยมีไหมอ่ะ
นี่ค่ะ อีกหม้อละ
คะ
หรือเหมือนกันเลย
เอาเมื่อกี้สั่ง original ไงคนละ
เหมือนกันทั้งสองหม้อเลยใช่ไหมคะ
เอ้าเจียวฮ้อนไงหม้อหนึ่ง
ไม่สองหม้อนี่จะเอาเหมือนกันไหม
หม้อหนึ่งได้สองน้ำซุปค่ะ
อ๋อสั่งสอนน้ำซุปใช่ไหม อ๋อก็เอาสี่ไปเลยสิ
เป็นสองนะคะ
อะไร
หม้อหนึ่งได้สองน้ำซุปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับไม่นี่นั่งน้ำกันนี่มองนี่ได้สองน้ำซุป
ไม่ใช่ค่ะคือหม้อหนึ่งได้สองน้ำซุปนี่เป็นสองเตาค่ะ
อันนี้ เอาเหรอ เอาเหรอคะ
ได้เป็นสี่ใช่ไหมก็เป็นสี่ถูกไหม
เป็นสี่นะ
เออ
เอาก็เอามาเหมือนกันเลยแหละ
ได้ค่ะทั้งสองนะ
เออสองกันเลยลูกเอามาเหมือนกันสองอันเลยอืม
เอาเหรอ
คุณลูกค้ารับจานแรกไหมคะ
หาคนอื่นเขาจะกินอย่างอื่น
ขา
จานแรกนะคะคุณลูกค้ารับยำด้วยไหมคะเป็นยำไทยแซลมอนค่ะ free service ค่ะ
เอาอยู่บ่ยำแซลมอน ไม่เอา
ไม่จะอิ่มก่อนไม่เอาหรอกค่ะไม่อิ่ม
ไม่เอาค่ะลูกไม่เอาเดี๋ยวก่อนเอาน้ำอะไรครับ
จะกินบุฟเฟ่ต์ไม่คุ้ม
วันนี้ของเรามีชามะนาว ชามะลิพันธุ์ค่ะแล้วก็เป๊ปซี่แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
เอาชามะลิ
ชามะลิที่หนึ่งชามะนาวที่หนึ่ง เอาอย่างคะคุณนาย
มีอะไรปั่นนะคะ
มีชามะลิชามะนาวน้ำพันธุ์เป๊ปซี่น้ำเปล่าค่ะ
เอาน้ำเปล่ามาด้วยนะคะ
เปล่าหนึ่งนะคะ
ชาอะไรนะหนู
ชามะนาวชามะลิน้ำพันเป๊ปซี่น้ำเปล่า
โอ้ เอาชามะลิปั่น
ไม่มีปั่นค่ะ
บ่มีปัน
เอาชามะลิ
สองนะคะ ทางเราจะเสิร์ฟอาหารเป็นเซตจานแรกจานใหญ่ก่อนนะคะทางเราจะเสิร์ฟอาหารเป็นคอนโดถ้าลูกค้าทานไม่หมดสามารถเทเป็นคอนโดได้แต่ถ้าลูกค้าทานไม่หมดและเทลงหม้อทางเราขออนุญาตปรับท่านละ100
เดี๋ยว จ้ะ
บาทนะคะ
โอเคจ้ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะน้องเทคเอาอะไรลูกเอาน้ำเครื่องดื่มอะไรชามะนาวชามะลิเป๊ปซี่น้ำพัน
อ๋อถ้า ทานไม่หมดถ้าเหลือในหม้อนี่ปรับ
ชามะนาว
ใช่ค่ะแต่ถ้ากินเป็นคอนโดได้ไหมคะใช่
ถ้าเป็นคอนโดไว้ไม่ปรับโอเค
เอาอะไรครับ
ชามะนาว
เอาชามะนาวอีกที่หนึ่งจ้ะ
ชามะนาวสองนะคะ
จ้ะ
สักครู่นะคะ
จ้าโอเคค่ะ เอาของจูนทำไมมีอะไรแบบนี้อ่ะป้ามันไม่มีอ่ะ คนละอย่างเหรอ นั่นลงไปใส่จอท้ายเทค
เอาโทรศัพท์
เฮ้ย
ไปเอาโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ใส่ในรถบ่ อันนี้ซูชิประมาณว่า starter ท่านลืมรวดแหละ กินเลยลูกครับอย่าคิดเยอะ ชิปก็กินได้ลูกชิปก็กินได้ อยากเอาอีกก็สั่งอีก ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
มั่วกับสร้างรถแล้ว ครับบุฟเฟ่ต์
อืม อยากกินก็อีก
งานอยู่ว่าบุฟเฟ่ต์แล้วเนาะ
เฟ่ตัว
กูเป็นห่วง
<laughs> สุดละอันนี้เห็นเด้เด้เป็นไหนสั่งสุดละ329
อืมก็
ขออนุญาตนะคะ
จ้า
ส้มค่ะ
อีหนุ่งเอาน้ำอย่าง
เก็บห่วง
เอาน้ำชามะนาวบอกมามาลูกมาชามะนาว
อันนี้น้ำเปล่าขอเพิ่มนะคะ
น้ำเปล่าอยู่นี่ครับ มา หมดแล้วน้ำเปล่าเฮ้ยกินน้ำยังกะ น้ำเปล่าเนี่ย
แล้วก็อยู่ในน้ำเปล่า
น้ำเก๊กฮวยอยู่ใส่ละ
น้ำเปล่าอีกแก้วนึงค่ะ
อย่างไหน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เก๊กฮวยค่ะ
เก๊กฮวยอะลูกอ่ะ
เก็บห่วง อันนี้อันนี้
อันนี้ก็เก๊กฮวยเอาให้ซิมไป
อันนี้ชามะนาวนี่เก๊กฮวย
ประมาณ
เอาอันนี้ชามะนาว
อันไหนชามะนาว
ไม่เก็บห่วง
เฮ้ยชามะนาวของป้าเอามาสนะ
น้องฟ้าอหย่างบ่
ไม่ยังสนานี่น้ำส้มบ่
น้ำส้มน้ำซิม
อืมแล้ว
เอาไปน้ำส้ม
อ๋อ
อืม
กองกันไว้ <laughs> จับปิดจับตึก
รักกันสลับกันรถสุดคนเลย
อะไรไม่เทคนะ
หวานเนี่ย
โอ้
เอามาเคลียร์ เบิร์ดเลย
เทลงหันสรุปเทอันนี้ลงหันเลยนี่น้องป้าสิเฮ็ดให้อ่ะ มันหกอันนี้
ดูถูกกันเกินไปเอามาสี่หาชิ้น
แนมน้ำตะกะตาเห็นยังไงเรียกกะตาบ่เลยนะ
สั่งหมี่หยกมา
อืม
เออเดี๋ยวมันก็มา มันมานำกันเบิดมีบ่ลูกมีโยก
มีอยู่ เห็น
ก็มันก็สิมานำกันตั่วสูตรมันมาเบิดนั่นล่ะ จ้า
รบกวนลูกค้าด้วยนะคะ
เอาวางก่อนเลยลูกวางลงเลยเดี๋ยวย้ายไปเอออ่ะเลยเอออ่ะยกไปบัดนี้
ใช่เลย
ก็สิมึงตั่ว
เอาเยอะไหม
ยกแล้วเปิดไฟบัดนี้ มาแล้วน้ำซุป
ได้บอกเปิด
อันก็นี่เด้นี่นี่เด้
นี่ดิปุ่มนี่
ปุ่มนี่
จะฟังพี่ฟังพี่
ไฟหาม
ฟังกันหน่อย
ทางนี้บ่ปุ่มนี่บ่เอออ่ะเปิด
เร่งได้อยู่เด้อ
อิหยัง00ได้นั่นซิมเลขหม้องใดน้อ
เครื่องหมายบวก มันอ่อนบ่
กดแม่กดแม่
มันเขียนคำว่าอ่อนหรือว่าศูนย์ศูนย์
มันเขียนคำว่า on
เปิดได้บอจ้า เปิดนะคะเปิดนะคะอันข้างๆข้างๆปุ่มเปิดเลยค่ะ
on on แล้ว เปิดเลยได้ลูกอันนี้มะ
นั่นเลยอันที่สองนะจ๊ะ
ที่เล็กบ่
อันนี้บ่
อ่า
จั่งซี้บ่
ค่ะ เออ
โอเค โอ้เดือดทันทีทันใจ
นั่นละเสียง
แม่นหยังน้ออันนี้กินได้อยู่บ่เนาะโอ้น้ำแข็ง
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเสิร์ฟจานแรกนะคะ
จ้า โอ้ยหม้องวางไสน้อบัดนี้เอาออกแหม
ต่อไปคุณลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะตามใบออเดอร์เลยนะคะสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ ขออนุญาตเก็บนะคะ
สั่งได้เรื่อยๆบ่
ค่ะมีใบออเดอร์
เอาไหมล่ะ
อันใด
ท้องไอ้ทัดท้องปลาแซลมอนคิดเพิ่มไหมดิ
เมนูอ่ะ
ไม่ค่ะมีใบออเดอร์
จ้าเดี๋ยวตุอีซิมเขาก็ถามอยู่เด้บางอย่างนี่
ปลา
สิเอาบ่ยำแซลมอนน่ะ
บอกว่าเอาปลาอาจจะปลามันไม่ลวกอยู่ดีนะ
มันฮอนแล้วบอกว่าเขาเอาไปแชร์
ท้องปลาแซลมอน
อ๋ออันใบออเดอร์เหรอลูกมา
ใช่ค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งได้เรื่อยๆเลย
ท้องปลาแซลมอนท้องปลาแซลมอน
เออมึงก็สั่งนี่เด้นี่เดี๋ยวสั่งลูกเดี๋ยวสั่งเออ อย่ายากนำเขาอ่ะ เขียนแหมโอ้ยไผสิเอาไปแน่ เบิ่งให้แหน่มีแว่นตาอยู่บ่
อันนี้หมายถึง กินน้ำกันบ่นี่บอลนี่ ถ้วยนี่
เออ
กินจังไดมันคือใหญ่นะเอาลงหั่นก่อน
เอาลูกไปดี
เอาเรื่องออก
เอานี่ออกบ่ลูกบ่ออกไปไสล่ะเอาไปทางโจรพู้นบ่
เราไว้กับตัวเอง
ยกออกอันนี้ยกออกเออเอาวางลง
เอาออกอีกนะเอาออกอีกนะบอเออหน่อย
หับแหมหับคนแหม
เอาใส่ออกเอาใส่ออกอีกออกบ่ได้เลย
ต้องเอาออกอีก เออก็บานเพื่อๆนะ
เฮ็ดบานตายที่แม่มันแท้
อันนี้ของใคร
เอาที่ช่วยนอนนอนนะ
แม่นหยังสั่งมียกบ่มันมีส่ำนี้บ่มานี่ สั่งอีกไหมมีหยก
ตาม
เอามาไหม
เอาท้องปลาแซลมอนนะเด็ก
เดี๋ยวบ่เห็นเอ้า
อ๋อก็สั่งเอาละเม
ก็ หัวก็สั่งก็
ไม่สั่งแล้ว
บ่ได้สั่งผีเขาให้เขียนอยู่ผีเออ
มันนั่งจำยกเป็นได้เหรอ
อืม เขียนให้บ่เห็นหุ่ง
สันคอหมูสไลด์
แว่นตา แว่นตาบ่ได้เอามา
วงเอาบ่ เอามันก็มีราคาแบบนี้
เออเขียนไปโลด
ครับ
อืม
เอาท้องปลาแซลมอนนี่นะ
มียกน่ะสั่งไว้ให้ลูกนั่นน่ะหลานนั่นน่ะ เอาคือเดือดฝั่งเดียวน่ะ
จับ
พยายามมา
อวยไปแม่ซิมอวยแม่ซิม
กล้วยจังไหนเนาะ
ก็อวยนี่แหละนี่
โอ้
ท้องปลาแซลมอน
เอาเฮาคือบ่เดือดลูก
จักเลย
มาคือบ่บ่
แต่ยัง
เออนี่มาแล้วมาแล้วกำลังเดือด
วงเอาบ่หรือจั่งใดเนาะ
เออวงเอาขีด
ท้องสองโลดเอา
ก็ทีนี้เขาเขียนให้อยู่นั่นแหมจำนวนนั่นแหม
จำนวนหนึ่งบ่มันเขียนหนึ่งไว้ให้แล้ว
กับสองหั่นนี่หนึ่งกับสอง
ขาด
เอาจั่งซั้นติ ฉีกผักลงแหน่นะผักน่ะ
ไปกินฟังไหนเดี๋ยวนี้
กินฝั่งนี้แหละ
กระสิกที่ล่ะ
เอามาเปิดโทษมา
เอาหยังเอาสั่งมา
ทำได้เรื่อยๆอันบ่
ไปกินให้กินอะไรเล็กไปซื้อเอาที่ละลูก
มันว่าสั่งได้เรื่อยๆค่ะสั่งได้เรื่อยๆ
นางส่งอยู่หันบ่ได้กินได้อยากกินตัวใดก็
หอยแมงภู่หอยแมงภู่
มันยังบ่สุกเลยล่ะ
บอกลงไปแล้วบอก
มันเดือดแล้วบ่ลูกมังป้าอวยให้มันเดือดมันคือเดือดฝั่งเดียว
ถึงแล้วค่ะ
ต้มเลยลูกต้มเลย
ติ่มซำ
สั่งมียกให้หลานนะ
ไอ้มีอยู่
จิมซ้ำนี่คุณย่าท่านได้จ่ายเพิ่มอยู่
เอ้ามันตกลงมันได้
เออมาถามเออมาถาม
อันนี้จ่ายเพิ่มบ่ครับ
ไม่ค่ะถ้าคุณลูกค้าสามารถสั่งได้ทั้งหมดแต่ถ้าสั่งตัวนี้ก็คือคิดเงินเพิ่ม
อ๋อแค่ส่วนนี้เนาะครับเนาะ
โอเคจ้ะ
อ๋อ กิมจิ
กิมจิเอาอยู่บ่
บ่เอาเลย อยากกินซูชิอีกอยู่ไสวะซูชิ ครับ มียกอยู่ไสมียก
มีอยู่มีอยู่บ่เนาะ
บะหมี่หยกอ๋ออันนี้ยก เอามีหยกสองอันครับ
สองฟังหน่อยก็ฟังนี่ อันไหนของหนูตักใส่ไปยังจูนเสร็จน่ะ
โอ้บ่มัก
ยังบ่สุกอยู่นะ
มันเซ็กมันสู้บ่ลูกบ่
น้ำจิ้มมีจักอย่างวะ
สองอย่างเด้คนละถุง
ดิบอยู่
ย่างอยู่บ่ลูกบ่ เดี๋ยวลงไปหม้องเดือดๆติล่ะ คีบลงไปอีกหม้องเดือดๆน่ะ จุ้งก็มีเด้จุ้ง
อุ้ย
เฮ็ดจั่งใด คิดฮอดยายเนาะแน่เว้าไปแล้วบัดนี้
แล้วก็กินแล้วสิน่ะเราไปให้แล้วเนื้อแล้วก็บอกกินเด้ เป็นย่างเนื้อเป็นอย่างนี้นะ
แม่นหยังซี้มันน่ะคือได้เป็นจั่งซั้น
เอา
คือเป็นหมูลุยปุ้ยนี่
ไข่เด้
เอาคือบ่ได้ให้ใส่ให้หมูนำ
กับเขาไม่แต่แม่มีหน่วยเดียว
อ้าว
แคนเซิลบ่
หน่วยเดียวเนาะ
พี่คีบลงเลยเยอะๆเลยลูกคีบลง
อืม ลูกทุกง่ายคีบลง
เบาจั่งใดหนู
ไม่กดลบ กดลบได้อย่ากดบวก
แหนะ กดลบล่ะ
เบิ่งนะ มึง select ซะก่อน
ปิดแล้วบัดนี้
อิหยัง
เอาลงมา โอ้ฟังนั่นบ่เอาลงอีก ทานโทษ เอาลงไปเลยแล้วก็คีบกินเอาบัดนั้นกะ เดือดพลั่นพล่า น้ำซุปมันแซ่บอยู่แท้ มีหยังน้อย
สั่งมาเธอหลายๆรุ่นหนูมันได้นานๆ ปลาคุณน่ะ หมุนไล่ตลอดเลย
ทุกคนเอาน้ำอีกไหมคะร้านชามะนาวหมดนะคะ
ขอน้ำเปล่าหน่อยแก้วนึงค่ะ
เอาเป๊ปซี่
ไป
เอา กระดาษช่วยป้านี่ลูก โอ้ย
ขอแก้วหน่อยค่ะคุณตา น้ำเปล่า
เอา
อ่ะน้ำเปล่า
เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
จ้าวางเลยลูก
ออเดอร์ครบนะคะ
นี่ยังลูกติ่มซำโอ้มาทางนี้ ให้พี่เขาวางก่อน
ได้ระบบมีหยก
เนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่ ประเมินกันนะ
ไม่อยากกินติ่มซำมากินกุหลบ
สร้างเฮาแต่เฮาสั่งเฮาเสียกิน
อย่าลูกวางไว้วางให้ละวางให้เลย อีอากินผู้เดียวซะ
เอาก็เอาแล้วไหม
อายุวานี่ไม่ใช่กินเอาไหม
เอามากินนะ เป็นไหน
น้ำเปล่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สั่งเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ซูชินี่
สั่งได้ตลอดค่ะเพราะว่าเป็นออเดิร์ฟอะค่ะ
จิ้มอะไรลูก นี่บ่จิ้มบ่
รับไหมคะ
เอาครับ
เอาอีกหนึ่งค่ะนะคะ
ครับ
ให้มันสุกเด้อซุ่มใดสุกแล้วก็ตักกินไปลูก เอาลงไปอีกน้องจูนน่ะ
ลงมา
เนี่ย
เอาให้แม่ตัวแบบปลาแซลมอนครับ
เอาไปมาไปมา
แค่เนี้ย
เออ
เอาออกมัน
ยืนมาทางผีสิมอย่าไปประคองไว้ห่ะ
เออเอามา ได้ละ พอแล้ว
เอามาสวยจิ้มซ้ำเอาไปเก็บ
เอาไป
ครับครับไว้ข้างล่าง
เอาไปลูกพี่เทกเอาไปวางไว้ข้างล่างลูก เออ
เรียกขอน้ำจิ้มได้ก่อน
ถ้ามันไม่เดือดกดไฟให้มัน พุ่งแรงๆลูก
ตัวใดเป็นเนื้อตัวใดเป็นหมูวะโอ้
เดี๋ยวซุกเดี๋ยวได้พี่เท อันใดมีสั่งเนื้อพ่อมบอก
มีอยู่เด้ สีดำว่าเนื้อ
เดี๋ยวสีมืดๆเนื้อน่ะเอามีหยกออกมาเอามีหยกออกมา
อันนี้ชิ้น
นี่บ้านเนี่ยอ่ะ
แม่นอยู่บ่แม่นเนื้ออยู่บ่โอ้โอ้โอ้เอียนี่
เอาหยกมาฝั่งนี้ลูกเอามาฝั่งนี้นึง
ก็บ่แม่นเลย
อ่ะเอาลูกเอาหยก
ได้แล้วบ่ยกอ่ะ
เออได้แล้วเอามาสองอัน นี่ของป้าหน่อยนี่นะ เอาป้าออกแล้ว เอองับไปลูกเอาขึ้นทั้งเครื่องก็ได้ได้ของป้านะหมายถึงว่าเออ โอเคไหม วางมันหนีถังขยะอยู่พี่เอามา
น้ำเปล่าใครเนี่ย
เปล่าเฮา
เนื้ออยู่บ่ลูกเอาบ่
เพราะมัน
ปลาบ่หรือว่าปลา
บ่มีเด้
ก็หรอมั้งมีสองอัน
อยู่ใส่ผู้เห็นปลา
ซูชิ
ตัวให้สวัสดีค่ะ ลูกค้ามากี่ท่านคะ